สวดมนต์กิจกรรมความเพียรครั้งที่ หกสิบสอง อี พี ที่ สามทับสาม ค่ะ บทที่ สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหรติ เชตาวะเน อาณาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตตระโค ภควา ภิกขุ อมันเตสิ ภิกขโว ติ ภพันเตติเต ภิกขุ ภควโต ปัจจสุสุง ภควา เอตทะโวจะ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อเสวิตายะ อภาวิตายะ พหุลีกตายะ พยานีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตตายะ สุสมารัฏฐายะ เอกาทสานิสัง เอกาทสานิสังสาปฏิกังขากตเม เอกาทสา สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินะปะปะกังสุเปนังปัสสติ อมนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวตารักขันติ นาสะอักขิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติ มุขาวันโนวิปสีทติ สสามุลโล กาลัง สามุนโหกาลังกะโรติ อุตลัง อุตลิง อัปปวัต อปติวัชโต ธัมมโลกูปโคโหติ เมตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ พาหุภาวิตายะ พหุลิกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปจิติปรจิตตายะ สุสามารถายะ อิเมกาเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กติหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัตตหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหากาเลหิ พิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิปัญหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปานาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปุคลาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ อิเมหิปัญจหากาลิหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิสัตหากาลิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทโยเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพปุระปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพ ปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอริยาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพอนัริยาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพเทวาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพมนุสสาเวลาพยาปชานิคาสุขียตนังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิสัตตหากาลิหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิทัสหากาลิหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายภัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาทิสายสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพหิติมายะทิสายะ อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสาย ปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพหิทิมายะทิสายปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพหิติมายะทิสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทัตถิมายะทิสายปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะทิสายะวินิปาติกา อเว อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายปุคคลา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะตภาวะปริยาปนา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุเกตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุเกตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะทิอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาอเวลาพยาปชานิคาสุเกตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะ อนุทิสายะ อัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะทิสายะอัตภาวะปริยานา ปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุ สัพพาปุรัติมายะทิสายะ อิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริ หารันตุ สัพพาปุรัติมายะอนุทิสายะ อิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอภยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะ อภยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพพาอุปาริมายะทิสายะอิทิโยเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุ สัพเพหิติมยะทิสายะปุริสาเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอเวลาอภยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาอภยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยา อริยาเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอริยาอนาริยาเวลาพยาปชานิคาสุเขตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอนัริยาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนัริยาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ ปุรัติมายะอนุสายะ อนัริยาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอเวราอภิยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะ อนัริยาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนัริยาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทิมายะทิสายะอนัริยาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนัริยาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปริทิมายะทิสายะเทวาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะเทวาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะเทวาอเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะอนุทิสายะ เทวาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหทิมายะทิสายะเทวาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะ สัพเพอุปริมายะทิสายะ เทวาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัติมายะทิสายะ สัพเพ สัพเพปุรัติมายะทิสายะมนุสาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะมนุสา อุตรายะอนุทิสายะเทวาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพหิทิมายะ เทวาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะ มนุสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะมนุสาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะมนุสาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะมนุสาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุระทิมา สัพเพทักขินายะทิสายะมนุสาเวราพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุสัพเพ ทักขิณายะทิสายามนุสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายามนุสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายามนุสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะ อเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะ อนุทิสายะมนุสาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายามนุสาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะ วินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะ อนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะวันนี้ปาติกา วินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะ อนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพหิทิมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาพยาปชานิคา สัพเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพสุขีอัตนังปริหารันตุลูก สัพเพหิติมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาพยาปชานิคาสุขี สุขีอัตนังปริหารันตุอิมิหิทัสหากาลิหิทิสาพรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีลนังวเชตวาปีลนายะอุปคาตังวเชตวาอนุปาคาเตนะสันตาปังวเชตวาอสันตาเปนะ ปริยาทานัง ปริยาทานังวเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาอิเมหิอัฏฐากาลิหิ สัพเพ สัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเตยตีติเจโตสัพพยาสัพพพยาปะทะปริ ปริยุทธาเนหิมุจจตีติวิมุตติเมตตาจเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาธัมมวิหารภาวินานิหิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุโยชนคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตตาจนิทุกขาพยาปตตาพนิจนิพยาโสกปตตาจิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะมหิ สัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโน สัพเพเทวานุโนทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลักขคันตุเทวตาสีลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตา โหนตุขันชันคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละคัมพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันเตชนะละคัมพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันเตชนะละคัมพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันเตชนะละคัมพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันเตชนะละคัมพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันเตชนะละคัมพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันเตชนะละคัมพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละคัมพันธามิสัพพุโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันเตชนะละคัมพันธา สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละคัมพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละคัมพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละคัมพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันเตชนะละคัมพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันเตชนะละคัมพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันเตชนะละคัมพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันเตชนะละคัมพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันเตชนะละคัมพันธามิสัพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดมนต์ในครั้งนี้ แล้วเมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีและไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ